สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว มีคนอยากกินน้ำปลาร้า ออกมาเล่นเรื่องน้ำปลาร้าอีกแล้ว เรื่องตัวเองยังไม่เคลียร์เลย ใช่ปะ เรื่องตัวเองยังไม่เคลียร์เลยไปเล่นน้ำปลาร้ากันแล้ว ว่าเจ้าของบริษัทน้ำปลาร้าก็คือป้าแหละ จากตำรวจ50 นายไปที่บ้านนาง คือสร้างสถานการณ์คือตอแหลเก่ง อ่ะย้ำสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรส ในการรับชม
แปรรูปเงิน
รับฟัง ใครเข้ามาเข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทาน กดไลค์ผมด้วยครับย้ำนะครับกดไลค์ผมด้วยนะครับนะดราม่าสนั่นเรื่องน้ำปลาร้า นะครับ ไหลพระนคร จะเลี้ยงปลา อีนี้ก็เอามาบิด ว่าไหลพระนคร เลี้ยงปลาส่งให้พี่สาวคนโต ทำน้ำปลาร้า นะ แล้วก็ <coughs> เอามาขายพี่สาวคนโตน้ำปลาร้ามาขายให้กับไหลพระนคร ขายกับชาวบ้านเขาจะรวยกันแล้วแม่เขาจะรวยกันแล้วแม่อีบานเข้าไปพอดี เขาจะรวยกันแล้วแม่เขาจะรวยกันแล้วแม่ ทำไมดิ้นเหรอ อยากแดกปลาร้าเหรอทุกวันนี้ป้ามันก็ปลาร้าอยู่แล้วป้ามันก็เหม็นเหมือนปลาร้าอยู่แล้ว นะครับป้ามึงก็ปากปลาร้า นะครับไอ้เหี้ยเขาขายของนะ FC ดูนะ ป้าแปลงผักขายของมันก็ไปเล่นเขาเนี่ยสังคมตัดสินกันเราเองครับเขาก็อยู่ของเขาหม้อไม่หม้อไม่แม่ เข้าใจไหมครับก็ไปแฝะเรื่องน้ำปลาร้าเขา อิจฉาครับที่น้ำปลาร้าเขาขายได้ 6,000 ขวด อิจฉาเขาครับ จะไปเล่นถึงเรื่องน้ำปลาร้าเขา กูระงึดเลย ดูเอาสังคมตัดสินเอาแม่นางเอกหรือป้าแปลงผักในนิทานเรื่องนี้ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับเรื่องสมมุตินะไม่มีอยู่จริงนะครับสิ ผมปวดหัวเลยนะ เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆนะ อีเหี้ยที่ปากปลาร้าจริงๆเลย ไอ้ไหลมันจะเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเนี่ย คือพ่อแม่มึงเลี้ยงนะ นี่ถ้ามึงด่าอะไรถ้ามึงด่าพ่อด่าแม่มึงนะดูที่ความจังไรของคนจังไรไหมครับทุกท่าน จังไร คนดีๆทำงี้ที่ไหนเล่า ไปเล่นน้ำปลาร้าเขาเห็นเขาขายดีอะ 6,000 ขวดเขาขายดีอะ อยากจะกินกับเขาอีกแต่ไม่มีปัญญาซื้อแดกหรอกของเดียวขอให้ FC ส่งของให้อย่างเดียว คนไม่รู้จักทำมาหากินแบมือขอคนอื่น ไม่เหมือนป้าแปลงผักเห็นไหมครับ ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูก อีนี่ทำอะไรครับ นั่งขอทาน เอาของฝันที่ FC ส่งให้มาเปิดแกะโชว์ ออกมาโชว์ มันภูมิใจตรงไหนอ่ะ อีกคนหนึ่งแกะของฝันขอทานโชว์หน้าไลฟ์สด อีกคนหนึ่งทำมาหากินโดยสุจริตที่มาโดยไม่ตอบโต้อะไรใครเลย ทุกคนตัดสินกันเอาเอง นะ ตัดสินเอาเองครับว่าอีนี่นะครับนะ มั่วแค่ไหน อีนี่มันระยำตำบอลแค่ไหนทุกคนตัดสินกันเอาเอง จริงไหมครับท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ FC เห็นไหมครับ ผู้หญิงคนนี้นะผมบอกไว้เลยว่า ร้ายกาจมาก นะ แล้วอันนี้รอนะครับละเมิดอะไรนะ ศาลมีคำสั่งไม่ให้พูดถึงกันอันนี้พลาดแล้ว นะ อีดำแจ๊ะพลาดแล้ว เขาไม่ให้พูดถึงกันศาลมีคำสั่ง นี่ละเมิดคำสั่งศาลแล้วนะครับเป็นเรื่องใหญ่นะใช้ไหลเก็บคลิปนี้นะ ที่พ่อแม่เลี้ยงปงเลี้ยงปลาเนี่ยและอีนี่เอาไปพูดนะเก็บดูดคลิปนี้ไว้นะไหลมึงดูดด่วนถ้ามึงดูไลฟ์นี้มึงดูดด่วนเลย เอาไปร้องต่อศาลเลยเนี่ยครับเขาละเมิดผมครับ ศาลไม่ให้พูดถึงกันครับ แล้วเนี่ยมาพูดถึงกันครับ หมายความว่าไงครับเขาก็พูดถึงผมครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ละเมิดคำสั่งศาลอีกแน่นอนโดนอีก หาแต่เรื่องหาแต่ราว 60,000ก็จะไม่ได้ เอาไป600นะ 60,000จะไม่ได้ท้ายไหลเก็บคลิปไปร้องศาลนะ ส่งไปให้ศาลนะ บันเทิงเลยครับ นะ บันเทิงเริงใจเลยครับ จริงๆนะครับ เพราะอะไรอะเพราะว่าศาลมีคำสั่งไม่พูดถึงกัน แต่เนี่ยดูดิ เขาทำมาหากินน่ะก็ยังไปแซะเขาว่าเขาจะรวยกันแล้วเขาจะรวยกันแล้วแม่บานเขาจะรวยแล้วแม่บานแม่บานเขาจะรวยกันแล้วเขาจะรวยกันแล้ว
แปรรูปเงิน
เขาจะรวยกันแล้ว แม่บานเขาจะรวยกันแล้วเป็นอะไร คือป้าเขาขายน้ำปลาร้าดีนะทุกท่านไปอุดหนุนน้ำปลาร้าป้าด้วยนะครับ เพราะว่าอีเนี้ยมันไม่ได้กินน้ำปลาร้า มันขาดโปรตีนจากน้ำปลาร้า นะครับสิครับมันอยากกินน้ำปลาร้าก็ ทุกไม่ต้องกินครับทุกวันนี้ปากก็ปากปลาร้าอยู่แล้วเห็นไหมครับทุกคน คือเขาค้าขายเขาทำมากินเขาเลี้ยงลูกเขาเขาไม่ได้ไปพูดถึงมันก่อนเลยเนี่ยเห็นไหม เขาไม่ได้พูดถึงมันเลยเนี่ยเห็นไหมครับ จริงไหมครับ เขาไม่ได้ไปพูดถึงมันแล้วเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรมันเลยนะแต่อีนี่ก็พยายามจะหาเรื่องคือชาวบ้านได้กินทุกหลังไง นะ ไอ้ขาหมูกับ เจแอนแดนไก่ก็ส่งน้ำปลาร้าให้ ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนยกเว้นบ้านอีเหี้ยนี่ หลังเดียวไม่ให้มันกินมันก็เลยเคืองไง มันไม่ได้กินน้ำปลาร้าไง ชาวบ้านทุกหลังคาได้กินน้ำปลาร้ากันหมดอีนี่ก็คงจะทุกข์ใจแหละ โอ้เห็นยายนะเห็นยายมารีวิวน้ำปลาร้าอีนี่ยิ่งจี๊ดจี๊ดจี๊ดแค้นใจกันใหญ่ เข้าใจปะ แค้นใจกันใหญ่ อีนี่เห็นแต่ว่า ยายเนี่ยขับมารีวิวน้ำปลาร้าทำส้มตำ เห็นแม่นางเอกเห็นป้าเป็นผักมาทำส้มตำมารีวิวที่บ้านสี่กอ และชาวบ้านทุกคนไปต่อคิวรับน้ำปลาร้ากัน จากผู้ใหญ่ใจดีซื้อแจกไอ้ขาหมูแม่เดินไกลซื้อแจก ชาวบ้านก็มารอกัน นะครับชาวบ้านก็มารอกัน อีนี่ก็โอ้โหจะเป็นจะตุยเขาจะรวยกันแล้วยิ่งไอ้ไหลเลี้ยงปลาอีนี่ก็โยงเขาว่าไอ้ไหลเลี้ยงปลาเอาปลาไปส่งให้กับ แม่นางเอกทำน้ำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยคือ ดูวันนี้ใครเสียบดู อีดำดิน มึงอยากแดกน้ำปลาร้ามากใช่ไหมคือตอนนี้ยอดขายน้ำปลาร้าเนี่ยถล่มทลายเลยทำให้นางไม่พอใจ เห็นไหมครับนี่ดูปากครับ ทุกคนดูปากกันเองว่าปากเป็นยังไงแบบนี้เขาเรียกว่าปากปลาร้า นะครับคืออิจฉาเขาทำมาหากินคือตัวเองเนี่ยนะครับไม่รู้จักทำมาหากิน ผ้าขาวม้าหมักโคลนขายได้ที่ไหนอะ เจอน้องชายผมเจอน้องบูมผมเนี่ยเอามาขายราคาดูดิ ร้านเดียวกันผ้าตัวเดียวกัน น้องบูมขาย120 105อีดำขาย205มันจะขายได้ยังไงทุกวันมันขายของไม่ได้ทุกวันไม่ อีนี่มันขี้เกียจ คนอย่างอีดำนะมันขี้เกียจไม่รู้จักการทำมาหากิน เข้าใจปะ ไอ้นี่มันขี้เกียจ ไม่รู้จักการทำมาหากิน นะครับ เข้าใจไหมครับ ฝากไว้ให้คิด พิจารณาด้วยครับ โอเคไหมครับ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน น้ำปลาร้าเป็นเหตุสังเกตได้ เห็นเขาขายดิบขายดีอีนี่อิจฉา นะโอเคครับนิทาน